เรื่องราวมากมาย ที่เรานำมาเล่าให้ฟัง ที่จะทำให้คุณสุขสันต์ แบ่งปันเรื่องดีๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์และรายการแบ่งปันเรื่องดีๆซึ่งนำเรื่องราวดีๆมีคุณค่ามาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังเป็นประจำนะคะตอนนี้กำลังอ่านอนาลโยทิพยารามอุทยานพระพุทธศาสนาในตอนที่แล้วพระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโล ท่านก็ได้ลงมือก่อสร้างอนาลโยทิพยารามโดยที่ตั้งใจถวายเป็นพุทธบูชาและด้วยความตั้งใจมั่นของท่านนั่นเองแม้แต่พญามังกรก็ยังต้องยอมแพ้และมาช่วยท่านสร้างด้วยนะคะ ในการก่อสร้างนั้นท่านได้ใช้ วิธีการสมัยใหม่เพื่อให้วัตถุที่สร้างขึ้นมานั้นมีความคงทนถาวร แล้วก็จะได้ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมบำรุงรักษาในภายหน้าด้วยเรามาฟังเรื่องต่อกันเลยค่ะ อนาลโยทิพยาราม อุทยานพระพุทธศาสนา ประวัติพระเทพวิสุทธิญาณหลวงพ่อพระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโล วัดอนาลโยทิพยารามดอยบุษราคัม อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา จริงอยู่ประโยชน์ใช้สอยเรื่องความคงทนถาวรมีมากอยู่ หากทว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือราคาค่าก่อสร้างอันค่อนข้างสูง ทำให้ท่านระงับความคิดเหล่านี้ไว้ไม่กล้าออกปากเป็นคำพูดให้ใครฟัง แต่ก็ประหลาดจริงๆหลังจากที่ท่านครุ่นคำนึงเรื่องเหล่านี้ไม่นานก็มีญาติโยมเสนอถวายปัจจัยสำหรับการก่อสร้างกุฏิที่ดอยบุษราคัมพร้อมแสดงความจำนงด้วยว่าขอให้เป็นอาคารถาวรแบบสมัยใหม่ เมื่อหลังที่หนึ่งเริ่มสร้างศิษย์คนอื่นๆเห็นการก่อสร้างเริ่มรูปเขา ที่สร้างบนไหล่เขามองเห็นตะวันขึ้นจากขอบฟ้ามองเห็นกว้านพะเยาแต่ไกล อากาศสงบร่มเย็นด้วยตั้งอยู่ในระหว่างหมู่ไม้ หน้าร้อนอากาศไม่อบอ้าวเพราะมีลมโชยผ่านร่มเงาไม้ ส่วนหน้าหนาวซึ่งที่พะเยาจะมีอากาศหนาวมาก บนดอยบุษราคัมก็กลับเย็นเพียงพอสบาย หลังที่สองหลังที่สามและต่อๆไปก็ตามมาเป็นลำดับ ท่านอาจารย์ได้ชี้แจงถึงทาน การถวายกุฏิที่พักแก่สงฆ์ให้บรรดาศิษย์ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวกรุง ให้เข้าใจว่า ทานคือการให้ เป็นการสละ ละมัจฉริยะ คือความตระหนี่ให้เบาบางไปจากเรา เมื่อให้แล้วถวายแล้ว อย่าไปยึดติดอยู่อีกว่ายังเป็นของเราเป็นกุฏิของเรา เป็นกุฏิที่เราถวายเงินสร้างขึ้น เป็นของเราถวายแล้ว เราก็ควรจะมีใจอิ่มเอิบเบิกบานในวิหารทานของเรา จำได้ไหม คำกล่าวถวายเสนาสนะที่ญาติโยมว่าไว้ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายเสนาสนะ พร้อมทั้งเครื่องบริวารเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่ ที่มาแล้วและยังไม่มา ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับเสนาสนะกับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่ในทิศทั้งสี่ ที่มาแล้วและยังไม่มา อาคตานาคตัสสะ จาตุกะทิสัสสะ ภิกขุสังคัสสะ บอกแล้วท่านผู้จะมาอยู่ในกุฏิที่เราถวาย ไม่เจาะจงเฉพาะองค์ใด มาจากทิศทั้งสี่ ที่มาแล้วก็ดียังไม่มาก็ดี หากท่านภาวนาดีจิตสงบเป็นสมาธิ เราอนุเคราะห์ท่านช่วยเหลือท่าน การภาวนาของท่านบังเกิดผล เราก็ย่อมได้รับอานิสงส์ไปด้วย ยิ่งถ้าหากองค์ใดเกิดได้ดวงตาเห็นธรรม อานิสงส์ที่ได้ยิ่งจะมากมายมหาศาล ไม่แต่เฉพาะกุฏิพระสงฆ์ แม้กุฏิที่พักฆราวาสก็เช่นเดียวกัน เขามาพักบำเพ็ญ ประพฤติปฏิบัติ ความสงบที่ได้สมาธิที่เขาได้ เราผู้ถวายก็ได้อานิสงส์ด้วยเหมือนกัน บางคนถวายกุฏิแล้วยังยึดติดว่าเป็นของตน ไม่ละไม่วาง ไม่ปล่อย กอดกุฏิแจไว้กับตัว หลงหวงหลงยึด หลงติด ตายไปท่านว่าจะกลายเป็นจิ้งจกตุ๊กแก เกาะติดกับกุฏินั้น ท่านซัดหนัก ทุกคนก็รีบรับคำว่าเข้าใจการถวายสงฆ์แล้ว แต่ต่างขอถวายเครื่องบริขารกันให้พร้อมมูล หากไปเกิดภพใดชาติใด จักได้บริบูรณ์พร้อมทุกสิ่ง กุฏิสงฆ์กุฏิที่พักฆราวาสหลังแล้วหลังเล่าเกิดขึ้นจนเกือบจะเต็มที่ว่างบนสันเขาที่พอจะกำหนดที่ว่างก่อสร้างได้ โดยเฉพาะกุฏิของฆราวาสรูปแบบแต่ละหลังไม่เหมือนกันเลยแตกต่างกันตามรสนิยมของเจ้าของผู้ถวาย บางหลังเจ้าของผู้ถวายก็ไปหาสถาปนิกของตนมาออกแบบให้ แต่ส่วนใหญ่มักจะปวารณาแล้วแต่ท่านอาจารย์จะเมตตาศิษย์ช่วยคิดสร้างให้ และก็เป็นที่น่าประหลาดใจว่ากุฏิที่ท่านอาจารย์คิดสร้างให้นั้นจะสวยงามน่าอยู่น่าพำนักทั้งนั้น และสามารถสร้างได้ในราคาที่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกหลังต่างมีจั่วมีมุกมีดาดฟ้าและหรือระเบียงยื่นออกไปรับลม มีปีกไม้ประดับแสดงลักษณะของกระท่อมในป่าแต่ข้างในมีเครื่องสุขภัณฑ์ให้ความสะดวกครบครัน และโดยที่ตามสภาพเขาจะเอียงลาดลงไป ท่านก็จัดให้มีบันไดลงวกวนไปหาห้องชั้นล่าง บางหลังจะเป็นกุฏิสองชั้น กุฏิบางหลังอาจถึงสามชั้น ได้ประโยชน์ใช้สอยอย่างเต็มที่ทุกเนื้อที่ว่าง ฝีมือช่างไม้ละเอียดฝีมือช่างปูนประณีตจนทุกคนที่ไปเยี่ยมชมวัดอนาลโยต่างพากันชมเป็นเสียงเดียวกัน บางคนถึงกับขอพบเพื่อติดต่อขอจ้างไปช่วยสร้างบ้านให้ที่กรุงเทพบ้าง แล้วทุกคนต่างก็ส่ายหน้าด้วยความงงงันเมื่อพบหน้านายช่างของดอยบุษราคัม สลาปันทิพยเดโช เป็นเพียงช่างในหมู่บ้านซึ่งรู้จักการผสมปูนโบกปูนผูกเหล็กก่อสร้างเล็กๆน้อยๆตามแบบช่างในชนบท ไม่เคยเห็นการก่อสร้างตึกแบบชาเล่เลยแต่เมื่อท่านอาจารย์สั่งการเขาก็ทำไปได้สั่งการต่อแนะนำลูกน้องต่อจนกระทั่งกลายเป็นตึกที่พักอย่างสวยงามหลังแล้วหลังเล่า ใครออกแบบขอรับใครเป็นสถาปนิก ไม่มีก็บอกแล้วว่าท่านอาจารย์คิดสร้างให้ ทราบแล้วครับว่าท่านคิดสร้างให้ แต่เมื่อท่านคิดแล้วอย่างน้อยก็ต้องมีแบบแปลนมีคนเขียนแบบ ใครช่วยเขียนแบบให้ท่านล่ะ ผู้ถามถามด้วยเสียงอดรนทนไม่ได้ที่คิดว่าผู้ฟังช่างแย่จริงไม่เข้าใจคำพูดง่ายๆคำถามง่ายๆของตนเลย ไม่เช่นนั้นช่างจะสร้างได้ยังไงเอาแบบมาจากไหน แต่ความจริงผู้ถามเองนั่นแหละที่ช่างแย่จริง ไม่เข้าใจคำพูดง่ายๆคำบอกง่ายๆของสล่าปัน คำว่าท่านคิดสร้างให้ คือไม่ต้องมีช่างเขียนแบบ ไม่มีการเขียนแบบลงในกระดาษพิมพ์เขียวใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่ทุกเช้าท่านอาจารย์ก็จะมาบอกสล่าปันง่ายๆ สร้างตรงนี้นะ ขุดหลุมตรงนี้ ผูกเหล็ก ฝังเสา ก่อผนัง ห้องกว้างยาว เท่านั้นเท่านี้ พอตั้งรูปขึ้นโครงสร้างเสร็จ ท่านก็แนะการตกแต่งฉาบปูน ตั้งมุมลดมุมย่อ วางคิ้วผนังเพดานเป็นลวดลาย วันหนึ่ง ผู้เขียนคือคุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ได้อยู่ด้วย ท่านบอกพวกเราว่า ประเดี๋ยวต้องแวะไปสั่งงานก่อน เราตามไปด้วย ความจริงก็เพื่อจะเลยต่อไปดูการสร้างเจดีย์ซึ่งระยะนั้นกำลังติดพันอยู่ จึงเผอิญได้ยินวิธีสั่งการของท่าน นึกไม่ออกว่าสลาปันจะเข้าใจได้อย่างไร เพราะท่านพูดไม่กี่คำ แต่เมื่อเรากลับมาผ่านจุดที่ก่อสร้างนั้น ในเวลาเพียง สองสาม ชั่วโมงให้หลัง ผนังตึกที่เพิ่งก่อหมาดๆเมื่อสักครู่นี้ กลายเป็นผนังของแบบตึก ชนิดที่ตั้งอยู่แถบถนนวิทยุหรือสุขุมวิทได้อย่างโก้หรู มีการลดมุมตั้งคิ้วอย่างประณีต จะว่าเป็นการสร้างซ้ำ สร้างเลียนแบบที่เคยสร้างแล้ว ก็ไม่ใช่ เพราะดังที่ได้กล่าวมาแล้ว กุฏิทุกหลัง รูปแบบ มุมตึก ชานพาลา ไม่เคยเหมือนกัน ในกรณีนี้ ศิษย์ผู้ภาวนาดีคนหนึ่ง กราบเรียนท่านว่า เธอเห็นมีผู้มาช่วยทำให้ท่าน ไม่ทราบว่าที่เห็นนั้นถูกต้องหรือไม่ ผลสุดท้ายท่านก็จำต้องรับกับศิษย์ผู้นั้นว่า ระหว่างที่การก่อสร้างกำลังติดพัน แทบทุกคืนเวลาดึกสงัด ราวตีสองตีสาม จะเห็นชายชราผิวขาวผมขาว มานั่งเขียนแบบอยู่ที่โต๊ะ ท่านก็มิได้ทำอะไรมาก เพียงแต่ไปยืนอยู่ข้างหลังชายชราท่านนั้น และจดจำแบบอาคารที่ชายชราท่านเขียนไว้มาบอกต่อ ก็เพียงแค่นั้นเอง และที่เรานึกว่าน่าอัศจรรย์กว่า คือเหตุใดสลาปันสามารถสื่อความเข้าใจในเชิงช่างได้ถูกต้อง ตรงใจคิดของท่านอาจารย์อย่างไม่ผิดเพี้ยนเลย ท่านเพียงนึกรำพึงว่า การก่อสร้างสมัยปัจจุบันมีวิทยาการก้าวหน้า มีการผูกเหล็กทำคอนกรีต ทำให้เป็นอาคารมั่นคงถาวร มีอายุยืนยาว น่าจะลองสร้างกุฏิที่พักเป็นตึกบ้าง ภายหลังก็มีผู้เสนอขอถวายกุฏิแบบตึก ท่านคิดปรารถนาจะสร้างวัดเพื่อเป็นพุทธบูชา ทุกสิ่งสรรบรรดามี ก็มีผู้ปวารณาเสนอถวายทุกอย่าง ท่านคงจะบำเพ็ญอธิษฐานบารมี แต่ท่านก็ไม่ได้อธิษฐาน ท่านเพียงแต่คิด อย่างไรก็ดี ครูบาอาจารย์ท่านอธิบายไว้เสมอว่า สำหรับผู้ที่มีวาสนาบารมีอันไพบูลย์ เพียงแต่คิดก็เป็นคำอธิษฐานอย่างสมบูรณ์แล้ว หรือว่าเพราะเจ้าดำ หรือว่าเพราะท่านพญามังกรที่ปวารณาไว้ เรื่องความสำเร็จนั้นขอรับเป็นหน้าที่ของกระผมเอง อย่างไรก็ดี สำหรับพุทธสถานที่สำคัญนั้น ได้มีสถาปนิกจริงๆช่วยออกแบบให้หลายแห่ง เช่น เจดีย์ นาวาเอกสมภพภิรมย์ แห่งราชนาวี พระอุโบสถ นายจุลทัศน์พยัคฆานนท์ และศาลาสวดมนต์ นายนิธิสถาปิตานนท์ เป็นต้นไม่อาจปฏิเสธได้ว่าแม้การก่อสร้างก็ดี การปวารณาถวายปัจจัยเพื่อการก่อสร้างก็ดี จะดำเนินไปอย่างราบรื่น แต่ก็มีอุปสรรคสำคัญอยู่ประการหนึ่ง ที่ทำให้ทางวัดต้องขบคิดหนัก คือการขาดแคลนน้ำ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญ ทั้งเพื่อการก่อสร้างที่กำลังรีบเร่ง และเพื่อประโยชน์ใช้สอยในการดำรงชีวิตประจำวัน ท่านอาจารย์ไพบูลย์พยายามให้ต่อท่อขึ้นไปแต่กำลังน้ำก็อ่อนมาก และปริมาณน้ำไม่ค่อยพอเพียง ทำความหนักใจให้แก่ท่านอาจารย์มาก ระหว่างที่ท่านกำลังครุ่นคิดหาทางแก้ไข วันหนึ่งท่านได้รับอาราธนานิมนต์ไปเจริญพระพุทธมนต์ เกี่ยวกับพระราชพิธีที่พระที่นั่งไพศาลทักษิณในพระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม มาถึงท่านอาจารย์ก็ทรงมีพระราชปฏิสันถารทราบว่าท่านอาจารย์ได้ไปสร้างสำนักสงฆ์บนเขาสูงที่จังหวัดพะเยาทางฟากกว้าน คงจะขาดแคลนน้ำ แม้ความประหลาดใจจะมีมาก ที่ไม่ทราบว่าปัญหาหนักใจของท่านจะเป็นความทราบถึงพระเนตรพระกรรณได้อย่างไร แต่ความซาบซึ้งเต็มตื้น รู้สึกในพระมหากรุณาธิคุณนั้นมีมากกว่า และมากกว่ามากด้วย ท่านอาจารย์ยังไม่ทันจะกราบบังคมทูลประการใด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงแย้มพระสวน มีพระราชดำรัสต่อไปว่า ไม่เป็นไร ผมจะปรึกษากรมชลให้ หลังจากนั้นมากรมชลประทานก็มาสำรวจพื้นที่การเกษตร แถบบริเวณหมู่บ้านสันปะบง ซึ่งมีทุ่งนาอันกว้างใหญ่อยู่หน้าเขา บริเวณนี้ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเช่นเดียวกับวัด ถึงฤดูฝนพอได้ทำนาบ้าง แต่พอเข้าหน้าแล้งหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้ว ท้องที่นาในเขตนี้ไม่สามารถปลูกพืชผลใดเป็นเครื่องช่วยการยังชีพได้ ความเป็นอยู่ประชาชนแถบนี้จึงค่อนข้างฝืดเคือง ถ้าสามารถกักเก็บน้ำบนเขาไว้ได้คงจะเป็นประโยชน์ทางการเกษตรแก่ชาวนา และขณะเดียวกันทางวัดก็จะได้อาศัยเป็นผลพลอยได้ด้วย อ่างเก็บน้ำที่กรมชลประทานมาดำเนินการให้ในครั้งแรกนี้ อยู่ตรงเชิงเขา เป็นอ่างเล็กๆไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่มีทางน้ำไหลมาบรรจบจากที่ใด คงเป็นอ่างเก็บกักน้ำฝนที่ค้างค้างอยู่ ณที่อ่างนั้นเท่านั้น ถึงฤดูแล้งน้ำแห้งไปมาก เหลือจำนวนไม่มาก ประโยชน์ในการทำเกษตรก็ไม่ได้ผลดังที่คิด ต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเยี่ยมพสกนิกรชาวพะเยา และสำนักสงฆ์อนาลโยเป็นการส่วนพระองค์ เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่ประชาชนชาวพะเยาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งครั้งแรกนั้นได้เสด็จพระราชดำเนินมาทรงตัดลูกนิมิตและทรงยกฉัตรยอดพระเจดีย์ณวัดรัตนวนาราม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ยังความปลื้มปิติยินดีแก่ทวยราษฎร์เป็นอย่างยิ่งหาที่สุดมิได้ ในวันที่เสด็จพระราชดำเนินถึงสำนักสงฆ์อนาลโยก็เช่นกัน ได้มีประชาชนมาคอยเฝ้าชมพระบารมีเป็นจำนวนมาก ทั้งๆที่ทางสำนักพระราชวังแจ้งข่าวล่วงหน้ามาเพียงสามวัน ทางเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกับทางสำนักสงฆ์เตรียมการรับเสด็จ โดยจัดให้ประชาชนรอรับเสด็จอยู่ที่เชิงเขา เพราะเกรงว่าสถานที่บนยอดดอยบุษราคัมจะไม่เพียงพอเมื่อเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งจอดณลานจอดชั่วคราวกลางทุ่งนาแล้ว ได้ประทับรถยนต์พระที่นั่งขึ้นบนยอดดอยบุษราคัมเลย ครั้นรถยนต์พระที่นั่งถึงหน้าศาลาหอฉันแล้ว เสด็จพระราชดำเนินชมบริเวณที่ตั้งสำนักสงฆ์ระยะหนึ่ง เมื่อกราบบังคมทูลอัญเชิญเสด็จขึ้นประทับพักผ่อนพระอิริยาบถ แทนที่จะเสด็จขึ้นบนศาลาที่มีผู้รอเฝ้าเนืองแน่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกลับทรงแย้มพระสรวล ทรงถือแผนที่เสด็จพระราชดำเนินไปตามไหล่เขา โดยมีเจ้าหน้าที่ตามเสด็จจำนวนหนึ่ง ทรงพระราชดำเนินไปจนสุดยอดเขา เป็นระยะทางประมาณกว่าหนึ่งกิโลเมตร ไม่มีใครคิดว่าจะเสด็จพระราชดำเนินไปในเส้นทางนั้น จึงไม่ได้จัดเตรียมพื้นที่ไว้เลย บางแห่งเป็นพงหญ้าหนาทึบ อาศัยเจ้าหน้าที่ทหารนำเสด็จบุกป่าเข้าไป แต่ตอนเสด็จกลับ เจ้าหน้าที่ได้ช่วยกันตัดกิ่งไม้ฟันหญ้ารกตามทางเสด็จได้เรียบร้อยพอสมควร เมื่อทรงสำรวจภูมิประเทศบริเวณสำนักสงฆ์แล้ว ทุกพระองค์ก็ได้เสด็จมายังหน้าศาลา ซึ่งท่านอาจารย์ไพบูลย์และคณะศรัทธาคอยเฝ้ารับเสด็จ จะมีผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพวงมาลา ก็รับสั่งว่า งานอดิเรกไว้ทำทีหลังนะ จากนั้นทุกพระองค์เสด็จขึ้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เตรียมลงจากเขา เพื่อทรงเยี่ยมราษฎรที่คอยรับเสด็จอยู่ที่เชิงเขาอย่างเนืองแน่น ทรงทักทายใช้เวลาเยี่ยมเยียนพสกนิกรอยู่เป็นเวลานาน จนกระทั่งเวลา สิบแปดนาฬิกาจึงได้เสด็จกลับขึ้นไปบนดอยอีกวาระหนึ่ง หลังจากทรงซักถามความเป็นมาและการดำเนินงานของวัดอนาลโยแล้ว ทรงมีพระราชปรารภว่า อ่างเก็บน้ำห้วยทับช้างที่สร้างไว้ก่อนนั้นมีน้ำน้อย ไม่พอสำหรับชาวบ้านที่จะทำการเกษตร ให้กักเก็บน้ำไว้สำหรับความชุ่มชื้นของภูเขา และป่าไม้บริเวณนี้ก็พอ ควรจะหาที่เก็บกักน้ำธรรมชาติแห่งใหม่ ให้สามารถเก็บกักน้ำไว้มากเพียงพอ เพื่อทั้งทางวัดและทางการเกษตรจะได้รับความสะดวกสบายทั่วกัน ท่านอาจารย์ได้กราบบังคมทูลว่า เคยให้พระเณรไปสำรวจอ่างน้ำบนเขาดอยหนอก ที่มองเห็นจากเมืองพะเยา ตระหง่านเป็นดอยสูง มีอ่างอันใหญ่อยู่ข้างบนนั้น ถ้าขุดลอกจัดตกแต่ง เสริมผนังให้เป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ ก็คงจะเป็นประโยชน์มาก ทางวัดก็ได้แต่เพียงสำรวจ แต่ไม่มีงบประมาณจะดำเนินการนำน้ำมาใช้ได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาพระราชทานพระราชดำริ ให้กรมชลประทานสำรวจข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อจัดดำเนินการให้นำน้ำนี้ลงมาจากยอดเขา ให้เป็นประโยชน์แก่เกษตรกรทั้งสองตำบล คือตำบลต่อมและตำบลตุ่น และวัดก็จะได้มีโอกาสเป็นผลพลอยได้ด้วย เหตุนี้ทำให้เกิดโครงการพระราชดำริ อ่างเก็บน้ำแม่ต่อม และห้วยแม่พาดขึ้น เป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่ สำเร็จตามพระราชประสงค์ ทำกังหันพลังน้ำ ผันน้ำจากอ่าง ขึ้นสู่ยอดเขา อีกส่วนหนึ่งไหลเข้าสู่ด้านเกษตร พื้นที่นาที่สวนบริเวณนี้จำนวนเป็นหมื่นๆไร่ ได้อาศัยน้ำจากอ่างเก็บน้ำแห่งใหม่นี้ สามารถทำการเพาะปลูกได้อย่างอุดมสมบูรณ์ตลอดปี เป็นการยกระดับรายได้ ทำให้ปวงไพร่ฟ้าประชาชน พากันแซ่ซ้องสาธุการ ชื่นชมพระบารมี ขณะเดียวกันทางวัดก็ได้อาศัยน้ำจากน้ำพระทัยที่ทรงพระมหากรุณา เอื้ออาทร ให้พระเจ้าพระสงฆ์ประพฤติปฏิบัติธรรมไปด้วยความสงบสุข ส่วนศรัทธาญาติโยมทั้งใกล้และไกลที่ได้มาณสถานที่ดอยบุษราคัม วัดอนาลโยนี้ ก็จะรู้สึกถึงความชุ่มชื้น สงบร่มเย็นของป่าเขานี้ ด้วยความซาบซึ้ง รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม ในการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนั้น ทรงสำราญพระราชหฤทัยเป็นที่ยิ่ง ทรงสนทนาธรรม และทรงเสวยพระกยาหารค่ำณที่ประทับรับรองของสำนักสงฆ์อนาลโย ประทับอยู่จนเวลา ยี่สิบนาฬิกา จึงเสด็จพระราชดำเนินกลับ การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ทำให้มีผู้คิดเรื่องการจัดสถานที่เป็นที่ประทับ ต่อมาจึงมีสิทธิ์ขอถวายจัดสร้างตำหนักเพื่อเป็นที่ประทับ หากจะเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรหรือทรงธรรม ณวัดอนาลโย สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา และพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิงสุทธสิริโสภา ได้เสด็จมาทรงเยี่ยมวัดอนาลโยเสมอ สำหรับสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอนั้น ทรงพระกรุณาโปรดประทานผ้าพระกฐินเป็นประจำทุกปี ตั้งแต่เริ่มเป็นสำนักสงฆ์อนาลโยมาจนปัจจุบัน ปัจจุบันนี้สำนักสงฆ์ณดอยบุษราคัมได้รับอนุญาตให้เป็นวัดได้ โดยได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการ เป็นวัดในพระบวรพุทธศาสนา มีนามว่าวัดอนาลโยทิพยาราม เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ และได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานวิสุงคามสีมา ตามประกาศณวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ประกาศในราชกิจจานุเบกษา เล่มที่ หนึ่งร้อยห้า ตอนที่ สิบสี่ ลงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่ได้อ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังมาตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้ ผู้เขียนก็คือคุณหญิงสุรีพันธ์มณีวัฒน์ซึ่งท่านได้เรียบเรียงไว้ในหนังสืออนาลโยมงคล พิมพ์เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง การสร้างอุทยานพระพุทธศาสนา ความคิดที่จะสร้างอุทยานพระพุทธศาสนา และเหตุการณ์ที่ทำให้สร้าง ล้วนเกิดขึ้นจากท่านพระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโลทั้งสิ้น หลังจากที่ท่านได้สร้างวัดรัตนวนารามแล้ว และระหว่างดำเนินการสร้างวัดอนาลโย บนดอยบุษราคัม ท่านอาจารย์เล็งเห็นว่าบริเวณป่าเขาโดยรอบดอยบุษราคัม ซึ่งเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติในท้องที่ป่าแม่ตำและป่าแม่นาเรือ ยังเป็นป่าอันอุดมสมบูรณ์ด้วยต้นไม้ใหญ่น้อย ขึ้นเบียดเสียดแน่นทึบ มองเห็นเขียวชอุ่มไปทั้งราวป่า สมควรที่จะช่วยอนุรักษ์ บำรุงรักษาสภาพป่าเขาที่เขียวขจี ชุ่มชื้น ร่มเย็นเช่นนี้ ให้มีให้ดำรงสืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน ซึ่งจะเป็นประโยชน์นานับประการ ประโยชน์ส่วนแรกเป็นประโยชน์แก่ประชาชนโดยส่วนรวม เมื่อมีป่าอันอุดมชุ่มชื้น ต้นไม้ใหญ่ยังดำรงอยู่ ธารน้ำก็ยังคงอยู่ อ่างเก็บน้ำเปี่ยมไปด้วยน้ำตลอดปี ประชาชนผู้มีถิ่นที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ก็จะได้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำ อำนวยให้การเกษตรกรรมของตนได้ผลดีขึ้นอย่างแน่นอน ประโยชน์ส่วนต่อไป วัดก็จะได้อาศัยความชุ่มชื้นของป่าเขาโดยรอบ สร้างความสงบร่มเย็น ความสงัดวิเวกให้แก่วัด เป็นประโยชน์อย่างยิ่งแก่พระเณรอุบาสกอุบาสิกา และฆราวาสผู้ที่ต้องการปฏิบัติธรรมภาวนา ในเวลากลางวัน ผู้เคร่งครัดในการปฏิบัติ อาจจะหลีกเร้นจากญาติโยมที่มาทำบุญ หรือมาเยี่ยมชมสถานที่ในบริเวณวัด ไปแสวงหาถ้ำ หาเงื้อมหิน หาโคนไม้ไกลออกไป บนเขา ในราวป่าอันเงียบสงัด บำเพ็ญภาวนาพิจารณาธรรมได้โดยสะดวก ประโยชน์ส่วนสุดท้าย ป่าเขาที่เป็นบริเวณกว้างขวาง และมีสภาพอันอุดมสมบูรณ์เช่นนี้ เป็นประดุจอัญมณีมีค่า ซึ่งอาจจัดแต่งให้เป็นอุทยานพระพุทธศาสนา เป็นสถานที่สำหรับศึกษาหาความรู้ในทางพุทธศาสนา เพื่อจรรโลงและเผยแผ่บวรพระพุทธศาสนา ให้เจริญวัฒนาสถาพรสืบไป ด้วยความคิดที่ปรารภดังนี้ ต่อมาโครงการอุทยานพระพุทธศาสนาจึงบังเกิดขึ้น พร้อมๆกับการสร้างวัดอนาลโย คณะศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะทางจังหวัดพะเยาต่างกระตือรือร้นที่จะให้โครงการนี้สำเร็จลุล่วงเพื่อเป็นศรีสง่าแก่บ้านเมืองของตน โดยมีการเชิญเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาสำรวจสถานที่ กะปักเขตบริเวณโดยรอบ ในที่สุดก็ได้ตกลงกันว่าจะใช้พื้นที่เขตป่าสงวนโดยรอบวัดอนาลโย ประมาณ หนึ่งพัน ไร่ จำลองแบบพุทธสถานต่างๆในสมัยพุทธกาลมาประดิษฐานไว้ให้มากที่สุดเพื่อให้พุทธศาสนิกชนในประเทศไทยสามารถคำนึงเห็นสภาพพุทธสถานและความเป็นมาในอดีตกาลสมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงดำรงพระชนชีพเป็นหลักชัยในศาสนาได้น้อมรำลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมศาสดาเอกแห่งไตรภพ อีกทั้งสามารถใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่ศึกษาหาความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนาอีกด้วย วันนี้เวลาของรายการแบ่งปันเรื่องดีๆก็หมดลงอีกแล้วนะคะดิฉันแสงอรุณกาญจนรัตน์ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านมีความสุขกายสุขใจนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ